สวัสดีครับ ผมบุชนะครับจากบริษัท W Design and Construction ครับเราเป็นบริษัทที่ทำงานรับเหมาต่อเติมโดยเฉพาะนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ไซต์งานของบริษัทเรา ชื่อหมู่บ้านมัณฑนา อ่อนนุชวงแหวน 5 นะครับก็เป็นงานต่อเติมรอบบ้านเลย รอบบ้านเลยจริงๆนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะพามาอัปเดตดูไซต์งานกันว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็ในระหว่างนี้ช่างก็ทำการก่อผนังกันแล้วนะครับก่อนหน้านี้ที่ผมไม่ได้เข้ามาถ่ายเนี่ยก็มีการเทพื้นคอนกรีต นะครับทั้งในส่วนของคานคอดินแล้วก็พื้นคอนกรีตเนี่ยเราใช้เป็นคอนกรีตผสมสำเร็จจาก CPAC นะครับ แล้วก็เป็นสเปคที่ผสมกันซึมมาด้วยเลย หลังจากนั้นเนี่ยช่างก็มาตัดเชื่อมเสา ซึ่งเราจะใช้เป็นโครงเสาเหล็กนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ในส่วนของพื้นด้านล่างเนี่ยเป็นโครงสร้างคสลนะครับแต่ส่วนด้านบนเนี่ยโครงหลังคาแล้วก็เสาเนี่ย เราใช้เป็นเสาเหล็กเพราะว่าเสาเหล็กเนี่ยจะประหยัดพื้นที่ได้มากกว่าเสาคอนกรีตนะครับแล้วก็ทำการก่อสร้างได้ค่อนข้างไวนะครับอันนี้ช่างก็เข้ามาทาสีรองพื้นกันสนิมแล้วก็ทาสีทับหน้ากันไปแล้วในส่วนนี้ก็จะสังเกตเห็นว่ามีการมุงหลังคาไวนิลไปแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เรียบร้อยดีนะก็จะมีการเก็บงานอีกหลายๆอย่างนะครับทั้งติดตั้งรางน้ำทำปีกนกคสล ในส่วนหน้าบ้านจะพิเศษหน่อยก็จะมีผนังที่เป็นผนังโชว์นะครับเป็นผนังสี่เหลี่ยมเลย จะทำให้เวลาที่เรามองมาจากหน้าบ้านเนี่ย ห้องต่อเติมจะดูโมเดิร์นนะครับ โอเคประมาณนี้ในส่วนของหน้าบ้าน ในส่วนที่ผมยืนอยู่เนี่ยเป็นพื้นเดิมเป็นชานระเบียงหน้าบ้านนะครับเราไม่ได้ทำอะไรนะ ก็ เราก็จะต่อเติมโครงสร้างที่เพิ่มมาก็คือในช่วงนี้นะครับ โอเคระหว่างนี้สัปดาห์นี้ช่างก็ทำการก่อผนังกันอยู่นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู ก็จะเป็นงานต่อเติมรอบบ้านเลยนะครับเป็นตัวอยู่ ก็ทำการตัดเชื่อมเสาโครงเหล็กกันไปแล้วเรียบร้อยทาสีกันสนิมทาสีทับหน้าแล้วเรียบร้อยนะครับในระหว่างนี้ช่างก็ทำการก่อผนังอิฐมวลเบา แล้วก็จะมีการทำโครงสร้างต่างๆเช่นคานทับหลังเสาเอ็น ก็จะเป็นโครงสร้างที่ซ่อนอยู่ในตัวผนังนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน ระหว่างนี้ช่างก็กำลังก่อผนังที่เป็นแผงทึบ เป็นแผงเต็มกันอยู่นะครับจะไม่มีช่องเปิดเลยนะครับแล้วเราก็จะมีระยะล่นเพื่อให้ไม่เกิดปัญหากับเพื่อนบ้านนะครับเราก็จะล่นระยะไว้ทั้ง3ด้านเลยนะไซต์งานนี้เนี่ยมีการต่อเติมทั้งหมดประมาณ4ส่วนด้วยกันนะครับหน้าบ้านก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์เจ้าของบ้านจะใช้เป็นห้องเอาไว้เก็บรองเท้าเก็บของนะครับแล้วก็ในส่วนข้างบ้านเนี่ยจะใช้เป็นห้องอเนกประสงค์ นะครับ พอมาในส่วนนี้ด้านหน้าผมเนี่ยจะเป็นห้องครัว ในส่วนนี้มุมบ้านจะ วางงานระบบก็คือแทงน้ำปั๊มน้ำนะครับแล้วก็ในส่วนนี้ ก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์ก็คือใช้งานสำหรับซักรีดซักล้างก็เอาไว้เก็บผ้ารีดผ้าในบริเวณห้องนี้ได้ ด้านหลังผมตรงนี้ก็จะเป็นผนังที่เป็นบล็อกแก้วนะครับเพื่อให้ห้องเนี่ยดูไม่ทึบก็จะมีแสงเข้ามาได้ตลอดทั้งวัน แล้วก็ เพื่อนบ้านก็มองเข้ามาไม่เห็นด้วยนะครับบล็อกแก้วเนี่ยก็จะมีความโปร่งแสงแต่ว่าไม่ได้ใสจนเห็นภายในนะครับ ไซต์งานนี้นะครับก็ต้องบอกว่าใช้เวลาในการต่อเติมก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับกว่าที่จะได้รูปร่างทั้งหมดประมาณเนี้ยกว่าจะทำฐานรากกว่าจะทำอะไรขึ้นมาได้นะครับก็เจอปัญหาต่างๆมากมายตอนที่เราลงเข็มไปเนี่ยนะครับ ก็พบว่าตัวฐานรากกับถังเนี่ยมันชนกันนะทำให้เราก็ต้องเปลี่ยนถังใหม่นะครับขยับตำแหน่งของการวางถังบำบัดออกไปนะครับ ก็มีการย้ายนิดๆหน่อยๆนะครับบริเวณนี้ แล้วก็มีการแก้ระบบไฟ ระบบท่อแอร์ต่างๆด้วยนะครับ แต่เดิมท่อแอร์เนี่ยถ้าอยู่ต่ำนะครับอยู่ใต้ฝ้าเนี่ยเวลาเราจบงานเราจะจบงานไม่ได้ก็ต้องมีการเดินท่อน้ำทิ้งแอร์ รางแอร์เนี่ยใหม่ทั้งหมดเลยรอบบ้านนะครับ ในส่วนของระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ต่างๆเราก็ต้องเดินใหม่เช่นกันแต่เดิมจะมีท่อเหล็กอยู่บริเวณนี้นะครับ ที่เจ้าของบ้านติดตั้งโซลาร์เซลล์ไว้ก็จะตรงขึ้นไปเลยก็มีการแก้ไขโดยการเดินออกไปนอกบ้านนะครับให้อ้อมขึ้นไปบนหลังคาเนาะเราจะไม่ให้ตัวท่อเหล็กเนี่ยทะลุผ่านหลังคา ไม่งั้นเนี่ยจะเกิดปัญหาน้ำรั่วซึมได้นะครับอาจจะมีน้ำที่เข้ามาตามท่อแล้วก็หยดอยู่ภายในบ้านเนาะหรือจุดที่ มีการเก็บงานอนาคตเนี่ย จะเกิดการรั่วซึมได้นะเราไม่อยากให้ลูกค้าเจอปัญหาในอนาคตก็เลยให้ท่อไฟตัวเนี้ย ทะลุ ใต้ฝ้านะครับออกไปที่บริเวณใต้รางน้ำแล้วก็ย้อนขึ้นไปบนหลังคานะครับให้อยู่บนหลังคาไปเลย แล้วก็ไป เข้ากล่องพักเสร็จแล้วก็ค่อยขึ้นไปที่ บนหลังคาบ้านนะครับประมาณนี้ในไซต์งานนี้ก็จะมีการหล่อปีกนกคสลด้วยนะครับในจุดที่มันไม่ใช่คานชั้น2ของบ้านยื่นออกมาเนี่ยลักษณะประมาณเนี้ยที่มีบัวผนังยื่นออกมานิดเดียวนะครับเราก็จะหล่อปีกนกคสลให้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับโดยรวมที่นี่ใช้เป็นหลังคา2ประเภทก็คือหลังคาโปร่งแสงกับหลังคาทึบแสงโปร่งแสงเนี่ยจะเป็นอะคริลิก shinkolite ส่วนหลังคาทึบแสงเนี่ยจะเป็นไวนิลจากทาง VG นะครับซึ่งทั้ง2แบบเนี่ยจะเป็นการติดตั้งโดยไม่เห็นหัวสกรูในส่วนของรางน้ำเนี่ยก็จะใช้เป็นรางน้ำไวนิลทั้งหมดเลยรอบบ้าน แล้วก็จะมีตัวตะแกรงกันใบไม้ติดตั้งเข้าไปให้ด้วยนะครับเพื่อกันใบไม้มาอุดตันในรางน้ำนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าเพื่อนบ้าน ก็จะมีการปลูกต้นไม้กันด้วยเพราะฉะนั้นใบไม้ปลิวลอยเข้ามาอุดตันได้แน่นอนนะครับในส่วนของหน้าบ้านเราใช้เป็นรางน้ำเหล็กนะครับเป็นรางน้ำของ Lindap เป็นรางน้ำนำเข้าเนาะก็มีความสวยงามนะครับ แต่จะไม่สามารถติดตั้งตัวตะแกรงกันใบไม้บนรางได้นะก็จะมีเป็นชุดอุปกรณ์ดักขยะที่ปลายท่อน้ำทิ้ง ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้ในไซต์งานนี้ก็ต้องบอกว่าเรามีการปรับเปลี่ยน แปลนในบ้านนิดหน่อยนะครับ ก็คือแต่เดิมเนี่ย บริเวณนี้เราใช้เป็นห้องครัวนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่ว่าผนังเนี่ยเป็นผนัง precast เราก็เลยต้อง รื้อแบบแก้ไขแบบกันใหม่ ปรับเปลี่ยนให้ตรงนี้เป็นห้องซักล้างซักรีดแทน แล้วก็ย้ายห้องครัวมาอยู่บริเวณนี้แทนนะครับ ซึ่งหลังบ้านตรงนี้จะมีความกว้างน้อยกว่าข้างบ้านนะ แต่ก็ ต้องทำใจนะครับ ก็ต้องใช้บริเวณตรงนี้เป็นครัวแทน เพราะว่าเราจะไม่สามารถทุบเจาะผนังสร้างประตูได้เนาะ ไม่งั้นเวลาเราใช้งานครัวเนี่ยต้องเดินอ้อมผ่านประตูหลายชั้นเลยนะครับ กว่าจะมาถึงห้องครัว เพราะฉะนั้นก็ เราก็จะใช้ครัวในบริเวณนี้แทน ครัวเดิมของบ้านหลังนี้จะอยู่ภายในบ้านบริเวณนี้นะครับ ก็อนาคตจะรื้อทิ้งใช้เป็นห้องเก็บของหรือวางตู้เย็นอื่นๆก็ได้นะครับ ในส่วนของช่องเปิดต่างๆ เราสามารถรื้อแล้วก็ก่อ เป็นอิฐมวลเบาปิดเข้าไปได้นะ แต่ว่าถ้าเราจะไปเจาะไปรื้อไปตัดเนี่ยกับผนังที่เป็น precast แบบนี้ก็ไม่ควรทำนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ในงานต่อเติมก็ใช้วันเวลาค่อนข้างเยอะนิดนึง เพราะว่าก็จะมีงานแก้ไขหลายๆจุดเลยนะครับทำไปแก้ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากปวดหัวในการต่อเติม ไม่อยากปวดหัวในการดีลกับช่างในการคุยกับผู้รับเหมา สามารถใช้บริการต่อเติมบ้านกับทางบริษัทเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจัดการให้ทุกอย่างเลยตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ไม่ว่าคุณจะต้องมีการยื่นขออนุญาตก่อสร้าง ต้องทำเอกสารไปยื่นขออนุญาตก่อสร้างกับเขต จนตลอดจนจบนะครับ สามารถย้ายเข้าอยู่แล้วก็ใช้งานได้เลย เนาะเราสามารถจัดการให้ได้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามพูดคุยกับทาง Admin ได้เลยนะครับ เบอร์โทร 065-419-7463 Line แอดก็จะเป็น @wdcth18 นะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ